ฟาร์มเจ้าปลา
อืม ตายกันเป็นขโยงแล้ว พวกศัตรูนะไม่ใช่พวกเรา เมื่อบิกาจูกับมังกรเปิดไอ้นู้นไอ้ซ่าไม้ตายพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือโลกแตก
มังกรเหรอเราชอบใช้มังกรนะมังกรมันเทพดี
ใช่ ยิ่งพอเราเปิดค่าไม้นะพอเราเปิดค่าไม้ตายนะโอ้ไฟที่พ่นออกมานี่โคตรแรง
อุ้ย แม็ก
อะไร
เมื่อกี้เพิ่งเข้ามามันเปิดปั๊บเลยมันเปิดเลย
เนี่ย อะไรปะ
แมงมุมนี่เมื่อกี้นี่มันมันมันดักอยู่ตรงนี้พอเรามาแล้วมันตุบมาเลย ไอแมงมุมตัวนี้นี่ที่เราฆ่าที่เราตีอยู่นี่
อืม
มาแล้ว
กูไม่อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ปึบเลย ฮะ
มันมันไม่อัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ยนี่
ใช่อาจอยู่
โอ้
อาจ
เราเราชนะ
อยู่ เยี่ยม
และก็สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือเรา เอ็ม วี พี หลักฐาน เราหนึ่งร้อยสองคนอื่นยังไม่ถึงหนึ่งร้อย
โอ้ พอแม่งพูดถึงที่หนึ่งแล้วไอ้นู้นเลย
อะไร
เราเราเริ่มเกลียดไอ้เจ้ากระต่ายนั่นหนักหนักหนักขึ้นเออ
กระต่ายตัวไหน
กระต่ายสีฟ้าที่แม่งบอกให้เราซื้อแหละ เกลียดหนักมาก
ทำไมอ่ะ
กระเบิดมันอืมกระเบิดมันทำให้เราเป็นที่สี่
ที่สี่ มึงได้เตะป้อมไหมล่ะ
ปอมมาแล้ว
หืม
ที่จริงอ่ะถ้าถ้าให้พูดตามตรงนั้นอืมถ้าถ้ากระต่ายนี่จะเทพขึ้นเราต้องสู้ที่ไอ้นู้นด้วย
อืม
สู้เอาห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ต้องสู้ที่ไอ้นู้นอะไรแล้วก็แบบสู้ที่ป้อมมัน
อืม
นั่นแหละมันจะได้เลือดเพิ่มมากขึ้นมากมากขึ้นมากขึ้นบางตัวก็ทำให้เราตายที่ป้อมด้วย <laughs>
โอ้เริ่มแล้วก่อนกำลังรับของยังมีความสุข
อืม
เดี๋ยวก็รับของอ่ะเดี๋ยวก็รับของก็เดี๋ยวแล้วกัน โอ้ไม่นะพลาสเตอร์เกือบหลุดแล้ว
ไม่เป็นไร พลาสเตอร์เกือบหลุดก็ มันเหมือนแสดงมันเหมือนแสดงว่าไอ้นู้นอะไร แสดงว่ามันเกือบจะหายแล้วแหละ
ดีนะด่านนี้ไม่มีคนมาแย่งบิกาจูกูเนี่ย ใครแย่งบิกาจู
ศัตรู
หืม
ศัตรู แย่งปิกาค้าง ศัตรูแย่งปิกาค้าง
เราจะส่งเงินซื้อตัวละครอย่างดี
เอา โอเค นั่นไงห้าสิบนาทีแล้วเราเรียกเรา
อืม
เราเรียกเอาระเบิดนี่ไประเบิด ก่อนดีกว่าเวลามันนานเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยว
เราจะสะสมเงินอันนี้แล้วกันนะตัวนี้หนึ่งหมื่นบาท
อ่ะ อ๋อที่นี่ไง
ในการเล่นโหมดเล่นหลายๆตา
ที่นี่ไง ที่ฟาร์มไอ้นู้นที่ฟาร์มทอง เราเอาเรามาฟาร์มทองที่นี่ประจำ อืมฟาร์มมันเป็นที่ฟาร์มที่ดีมาก
มึง
หืม
มันมันมันหายแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ ตอนที่มันเกือบหลุดนะมันมันเหมือนจะเป็นสัญญาณว่าไอ้นู้นเกือบหายมัน จะหายมัน
กูว่าที่มันโดนน้ำหรือเปล่า
ไม่นะ โดนน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
อืมไอตัวสีม่วงนี้โคตรเล่นเรียบเลยเราชอบโคตร
จริงเหรอ
มันมันไม่ได้เล่นเรียบเลยแต่ว่ามันหลบหลีกเก่ง
อ๋อ ต้องคราฟไฟเอา เลเคน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด
ดูดูดู
ยังไม่ได้เปิด skill ฆ่าไม้ตาย ยังไม่แน่ยังไม่ไอ้นู้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะทุกตัว ใช่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงนะ
ตูดู ย้อนกลับอย่างรวดเร็ว อืม
กูปล่อยป้อมสองป้อมนี้ไปดีไหมกูไม่เฝ้าเว้ยเด้อ ถ้ากูยังตายไม่อยู่หลังจากไปเฝ้ามันอยู่แบบนี้ แล้วพอกูไปเฝ้าเล่นไหนไอ้ตัวละครที่มันมาใส่เมื่อกี้น่ะ มันอยู่ไหน หรือว่าพอกูมาแล้วมันล่องหนได้ในทันที
มันว่าอยู่ในพงหญ้าไหมอะ
ในพวกนี้อ่ะจริงๆงั้นพี่จะดูจะเห็นเป็นสายตาประมาณหนึ่งวิแล้ว
อืม
ที่รับเตอร์ตาย
ไม่สงสัยไหมว่าว่าทำไมปิกาจูถึงมันชอบคำว่าปิกาอย่างเดียว มันชอบพูดแต่ว่าปิกาจูอย่างเดียว
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่ปิ๊ก
ปีกาปีกาขนาดใช้พลังยังปีกาเลย
เออใช่ พูดไม่หยุด
อืม กูแตก กูแตกกูแตก
สตัน ไปเลยอีสัตว์
โอเคงั้นก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ พบเจอกันใหม่
ถ้ากูไม่ชอบล่ะ
bye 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 เออ bye bye แล้วเจอกันใหม่ นอนละ นอน นอนเถอะนอนเถอะ อย่าค้าง นอนเถอะ เออ นอนไม่นอนอีก bye.